วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะนะคะ เรื่องของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของความสวยความงามที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะและในกลุ่มของคุณหมอตั้มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางตัว
ค่ะ
แล้วก็ของคุณวิเชียรด้วยนะคะของ
ค่ะ
Happy Gift ค่ะ เริ่มที่ตัวไหนก่อนดีคะอาจารย์เป้
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความสวยความงามนะคะ Deep Marine Way ก็ช่วยในเรื่องความสวยความงามได้เหมือนกัน บางคนลดน้ำหนักเยอะๆ แล้วก็เกิดอาการเหี่ยว
ใช่สิ่งที่คนผอมลดน้ำหนักกลัวมากที่สุดคือผอมแล้วเหี่ยวค่ะ
ผิวหน้าเหี่ยวย่น ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอมันก็ใช้หลักการของการมีกรดอะมิโนในโปรตีนที่ครบถ้วนรวมกับคอลลาเจนจากปลา
ค่ะ
หลายคนถามว่าหมอทำไมโลโก้ Deep Marine Way มันมีปลาด้วย ก็คือคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้พอมันทำงานร่วมกับโปรตีนเนี่ยจะทำให้คอลลาเจนที่ผิวเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าใจเรื่อง Deep Marine Way คนที่ควบคุมน้ำหนักด้วย Deep Marine Way จะสวยขึ้น จะหล่อขึ้น จะรวยและไม่เหี่ยว โอเคไหม จบเนี่ยสไตล์เราแค่นี้แหละ
ค่ะ
จบละที่เหลือไม่ต้องพูด
โอเค ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีจะขายแล้วนะคะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวกำลังการผลิตจะค่อยๆตามมานะคะ
<laughs> ค่ะในเรื่องของขนมปังคุณหมอเสริมหน่อยไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ส่วนเรื่องขนมปังมีคำถามและข้อโต้แย้งมาเยอะนะคะ ขนมปังเนี่ยถ้าอยู่ในช่องแช่แข็งจะอยู่ได้6เดือนนะคะ แต่ที่ต้องระบุในสลากแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเรากำลังขออนุญาตทะเบียนสลากพิเศษเป็นอาหารแช่แข็ง ตัวนี้จึงเป็นสลากชั่วคราวนะคะ สลากชั่วคราวเนี่ยที่มันเขียนว่า6วันแล้วหลายๆคนจะตกใจไม่ต้องกลัวนะคะ ท่านเอาไปแช่แข็งเลย แล้วมันจะอยู่ได้6เดือน ส่วนถ้าเผื่อผู้บริโภคของเราจะกังวลใจนะคะ อีกประมาณ1เดือนครึ่งค่ะ ซองมันจะเปลี่ยนเป็นซองฟอยล์ที่เขียนว่าเป็นอาหารแช่แข็ง และมีอายุ6เดือนนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ขนมปังเนี่ยมันอร่อยมาก ถ้าเอาไปปิ้งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ข้อดีของอาหารขนมปังใน Deep Marine Way ก็คือว่ามันแช่แข็งอยู่หยิบมาปิ้งได้เลย ถ้าเราไปเอาขนมปังที่ธรรมดาธรรมดาไปแช่แข็งเนี่ยแล้วเอามาปิ้งอ่ะมันจะกระด้าง
อืม
แต่ถ้าเป็นขนมปังของเราเนี่ยด้วยความที่มีธัญพืช แล้วมีคาร์โบไฮเดรตคุณภาพดีเนี่ยออกมาจากช่องแช่แข็งปิ้งเลย
ค่ะ
เคยหรือยังคะ อร่อยเลยนะ อร่อยเลยค่ะ และที่หมอท้าพิสูจน์มากๆเลยนะคะ คือซุปข้าวโพดกับซุปเห็ดค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ซุปธรรมดาจริงๆค่ะ
หลายคนบอกว่า อีหนูไม่ชอบซุป หัวเราะหมอจะบอกเลยนะนี่โปรดเชื่อหมอเลยนะคะ
<chuckles>
หมอน่ะตัวกินซุปเลยนะคะ โรงแรม5ดาวเนี่ยจะมีซุปข้าวโพดที่อร่อยไม่กี่โรงแรมเลยนะคะ และในซุปที่อร่อยที่สุดของโรงแรมพวกนั้นสู้ซุปของเราไม่ได้นะคะ ท้าเลยค่ะ ท้าให้ท่านให้ไฮโซกินค่ะ คนที่กินซุปเก่งคือพวกไฮโซค่ะ รู้จักไฮโซไหมคะ นะคะ
<chuckles>
พวกเราอาจจะไม่ถนัดซุป พวกเราจะถนัดเว พวกเราไม่ใช่ พวกเราจะถนัดขนมปัง ขาไก่
ค่ะ
น้ำพริกเผา แต่ไฮโซอ่ะกินซุป
ค่ะ
กินขนมปังนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยไปได้ทุกสังคมเลยค่ะนะคะ
ค่ะ ใครที่ชอบซุปเปอร์ลองเปลี่ยนมากินซุปของเราดู <laughs> นะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เรายังมีสื่อทางธุรกิจที่เอามาช่วยท่านในการขยายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะ
หมออยากจะบอกทุกท่านนิดนึงนะคะในแง่ของนักธุรกิจนะคะคนเราเนี่ยถ้าเราจะขยายงานกับอะไรเราต้องรู้ให้จริงและรู้ให้แม่นยำเพราะฉะนั้นเราทำสื่อเอาไว้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะสื่อที่จะมีก็มีตั้งแต่ซีดีนะคะแล้วก็มีสื่อเป็นเอกสารตอนนี้เป็นเอกสารจะเสร็จก่อนค่ะอาจารย์เป้ตั้งใจทำมากเลยนะคะทีมงานของเภสัชกรของเราเนี่ยนะคะทำออกมา2สื่อค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สื่อแรกคือความรู้ที่เกี่ยวกับ Deep Marine Way เรื่องของฮอร์โมนตัวร้ายพระเอกกับผู้ร้ายคงไม่พูดบู๊เหมือนที่หมอพูดนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักเป็นการหน่อยและอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่แนะนำทำยังไงจะทานแล้วไม่อ้วนไหนใครได้ลองชิมผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
Deep Marine Way แล้วบ้างขอดูมือหน่อยได้ไหมคะ ชอบไหมคะ อร่อยใช่ไหม นะคะลองเชื่อหมอนะเอาสักนิดนึงนะขอสักอาทิตย์แรกนะนับจากนี้ไปนะลองกินมันสักวันละ2มื้อไหวไหมคะ นะแล้วก็กินธรรมดาธรรมดาแบบชนิดไม่ใช่หักโหมนะธรรมดาธรรมดาสักมื้อหนึ่งและระหว่างวันที่หิวก็กินขาไก่กินขนมไปลองเชื่อหมอนะคะสักอาทิตย์หนึ่งยังไม่ต้องถือว่าเราเข้าโปรแกรมอะไรถือว่าเราแค่เป็นเจ้าของ
ค่ะ
Giffarine แล้วเราลองดูโอเคไหมนะคะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะเราสามารถไปชงชิมเราจัดเป็นคอร์สจัดประชุมกลุ่มย่อยแล้วก็เอาสินค้า Deep Marine Way ไปช่วยในการขยายงานได้ด้วย
เรากำลังจะมีหลักสูตรค่ะเรามีโค้ชต้นแบบ
ค่ะ
44 ท่านนะคะที่ตอนนี้ก็ลดกันไปคนละหลายๆโลแล้ว
ใช่ค่ะ
พร้อมกับมีความรู้ที่จะไปแนะนำเพื่อนด้วยเขาจะสามารถไปจัดชงชิมนะคะและหลักสูตรต่อไปที่เราจะมีต่อไปก็คือว่าเชิญทุกๆท่านมานะคะมาเป็นโค้ชต้นแบบรุ่นถัดๆไปนะคะถึงจะไม่ได้เข้าโปรแกรมไม่มีเวลามากเราก็จะใช้เวลาเร่งรัดเรียนรู้ในเวลาวันเดียวได้นะคะแต่3ครั้งในโรงแรมอินทราแล้วทุกท่านก็จะสามารถที่จะทำงานด้วย
ค่ะ ค่ะ
Deep Marine Way ได้ค่ะเดี๋ยวหลักสูตรหมอจะบอกทีหลังนะคะ
ค่ะอันนี้โครงการ2บอกข่าวดีนิดนึงนะคะว่าเราสามารถ
ค่ะ ค่ะ
รับตำแหน่งของ ท่านนักธุรกิจในตำแหน่งวีนัสขึ้นไปแล้วนะคะแต่ตอนแรกเราจะนับเป็น
ค่ะ รุ่นแรกเราขอ Paradise ก่อน 44 ท่าน
ใช่
รุ่นที่2เนี่ยนะคะก็รับได้อีกประมาณ 40 กว่าท่านเช่นกันแต่อันนี้คือเข้าคอร์สกับเราเต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ
8 อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ 8 อาทิตย์เหมือนเดิมเลยนะคะหลักการเดิมเป็นโค้ชรุ่น2แต่เราจะขอเป็นวีนัสขึ้นไปค่ะนะคะ
ค่ะแล้วก็มียอดกลุ่มทีมกลาง Paradise เอ้ยยอดกลุ่มทีมกลางอยู่ที่ 200,000 PV
ของวีนัส นะคะก็ติดต่อที่ศูนย์ธุรกิจที่ท่านใช้บริการอยู่ค่ะอันนี้เป็นโค้ชจริงๆนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
มากันทุกอาทิตย์จริงๆนะคะแล้วก็ เป็นมีประกาศนียบัตรจริงๆค่ะ
โอเคค่ะ ไปที่สินค้าตัวถัดไปเลยดีกว่าค่ะ สินค้าตัวนี้
ตัวนี้ยังไม่มาใช่ไหมอาจารย์เป้
ยังไม่มาค่ะ เราจะมาหน้าร้อน
ค่ะ
เราออกแบบไว้ให้สำหรับหน้าร้อน
แต่หมอจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าสินค้าทุกตัววันนี้หมอจะไม่มาพูดเรื่องรายละเอียดของสารสำคัญนะแต่หมอจะบอกว่าสินค้าทุกตัวของ Giffarine เนี่ยจะมีจุดยืนของมันว่าเราจะเจาะกลุ่มไหนและเหมาะกับใครนะคะถ้าพูดถึง Resinol Gel เนี่ยนะคะทุกคนเคยรู้จัก Resveratrol แล้วใช่ไหมคะสารสกัดจากองุ่นนะคะเปลือกองุ่นนะคะคุณค่าจากไวน์ที่ไร้แอลกอฮอล์จำได้ไหมนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวที่ช่วยลดความเสี่ยงของยีน
เปลือกองุ่นแดง ที่ก่อให้เกิดโรค
ที่ไม่ดี
ค่ะ
ยีนที่ก่อให้เกิดโรคที่ไม่ดีถ้ากินเข้าไปก็คือช่วยลดคนบางคนอาจจะมียีนเป็นเบาหวานมียีนเป็นมะเร็งอันนั้นก็คือตัวผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่แล้วแต่ตัวนี้เป็นเจลค่ะเจลสำหรับผิวหน้ามันจะช่วยเรื่องคนที่มีปัญหาจากยีนที่ไม่ดีเช่นบางตระกูลมีผิวที่หมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ หยาบกร้านเป็นฝ้าเป็นกระได้ง่ายเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เนี่ยนะคะลดความเสี่ยงจากยีนต่างๆรวมทั้งคนขี้แพ้เป็นโรคภูมิแพ้ทั้งหลายเราไม่ใส่น้ำหอมเลยจุดขายนะคะไม่ใส่น้ำหอมเลยและมันอยู่ในสภาพของเจลเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะจึงเหมาะกับคนหน้ามัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปว่าตัวนี้เหมาะกับใครพูดสั้นๆเลยนะคะเหมาะกับคนที่หน้ามีปัญหาทางพันธุกรรมเรารู้แล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยผิวไม่ค่อยดีจากอะไรใช้ไปเลยอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้
ค่ะ แพ้ง่าย ค่ะ
นะคะหน้ามันหาอะไรใช้ยากใน Giffarine น่ะเขาไม่ชอบอะไรเหนอะหนะเลยหมอตัวนี้เลยนะคะและเขาขี้แพ้มากเลยหมอตัวนี้เลย
ค่ะ
นะ
สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยใช้คู่กับครีมตัวอื่น
ค่ะ
บำรุงผิวตัวอื่นได้เลย
มันจะเนื้อเบาเป็นเจลเย็นค่ะเหมาะกับหน้าร้อนแน่เนี่ยกำลังร้อนแล้ววันนี้หมอเริ่มรู้สึกว่ามันร้อนแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค ตัวถัดมา ทาฝ้าค่ะคุณหมอ
มีคำถามว่าหมอเราก็มีทาฟาแล้วเราก็มีนี่นั่นโน่นแล้วทำไมเราต้องมีเมลาไว้อีกล่ะนะคะเพราะสารสำคัญมันคนละตัวค่ะนะคะแล้วหลักการของการรักษาฝ้าเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกบางทีใช้ไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
ตัวนี้ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีต้องเรียกว่ามันจะไม่ดีขึ้นไปกว่านี้ละเราอาจจะปรับไปใช้อีกตัวหนึ่งใช้ไปอีก 2-3 เดือนมันดีขึ้นแล้วมันก็หยุดอยู่ที่เดิมอีกแล้วแล้วก็อาจจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไรที่มีเอาไว้นะคะสำหรับบางคนที่ใช้ตัวเดิมแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะลองมากลับใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้สัก 2-3 เดือนแล้วอาจจะกลับไปใช้ตัวอื่นได้นะคะในฐานะที่เราเป็นเจ้าของ Giffarine สารสำคัญที่เป็นนวัตกรรมเราต้องมีให้ครบ เราต้องมีให้หมดเราจะล้าสมัยไม่ได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเดิมไม่ดีนะคะมันอาจใช้กลับไปกลับมาได้ค่ะมีอะไรมาในนี้บ้างคะอาจารย์เป้
ค่ะ มีสารสำคัญตัวนี้ อยากจะให้จำนิดนึง เพราะตอนนี้มีโฆษณาอยู่ในท้องตลาดเหมือนกันนะคะเขาชื่อว่า
ค่ะ
Hexyl Resorcinol นะคะ เป็นสารสำคัญนวัตกรรมใหม่ เขาบอกว่ามีฤทธิ์ใกล้เคียงกับไฮโดรควิโนน
ถ้าพวกเราเคยรู้เนี่ยอย.ก็จะไล่จับผลิตภัณฑ์ทาฝ้าที่มีไฮโดรควิโนนนะคะ เพราะว่าไฮโดรควิโนนเนี่ยเป็นยาฝ้าที่จะขายได้โดยหมอในคลินิกเท่านั้นเพราะว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะ
ค่ะ
พอหยุดใช้แล้วหน้ามันจะดำมี rebound แต่ประสิทธิภาพในการรักษาฝ้าของมันเนี่ยดี ก็เลยมีเครื่องสำอางหลายยี่ห้อเนี่ยทำผิดกฎของอย.แอบเอามันออกมาขายแต่ตัวเนี้ยนะคะ
ค่ะ
Hexylresorcinol เนี่ยเป็นสารสำคัญที่อย.อนุญาตให้ขายเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้ แต่หลายๆคนไปทำการวิจัยแล้ว พบว่ามันดีกว่าไฮโดรควิโนนค่ะนะคะ นี่คือจุดขายของมัน จึงเมาส์กันไปในโซเชียลมีเดียและขายกันออนไลน์ในยี่ห้อ
ค่ะ
ABC ดีมากๆ ดาราก็เอามาขาย เพราะฉะนั้นในเมื่อดารามีเราก็ต้องมีจริงไหม
ค่ะ
เพราะพวกเราก็เป็นดาราเหมือนกันใช่ไหมคะนะคะโอเคค่ะ
อ่า นี่นะคะ มีแค่นี้ไม่พอค่ะ เรายังบวกอีกหนึ่งนวัตกรรมก็คือเป็นสารที่พัฒนามาจาก AHA นะคะ เขาชื่อว่า PHA เขาบอกว่ามีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน โดยที่ไม่ได้ทำให้เกิดการระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะ
คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาต้องพัฒนาไม่หยุดนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตพวกวัตถุดิบของเครื่องสำอางเนี่ยเขาต้องสู้ เพราะว่าคนเราตอนนี้ต้องเรียกว่าอยากสวยอยากหล่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กลัวแก่มากกว่ากลัวตายอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาพยายามจะคิดว่าการรักษาฝ้าที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการขั้นตอนการไม่ให้สร้างเม็ดเซลล์สีผิวเมลานิน pigment แล้วก็ต้องมีการผลัดไอ้ผิวเนี่ยที่มันหยาบกร้านออกไป
<chuckles> ค่ะ
ดังนั้นในอดีตไอ้การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันใช้สารบางตัวเช่น AHA พวกนี้บางคนก็จะแดงแล้วก็จะลอก นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาคิดทำยังไงมันจะไม่แดง ทำยังไงมันจะไม่ลอก ทำยังไงหน้าเขาจะไม่เสียไม่กระด้าง ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนเป็น PHA ตัวนี้ค่ะนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะ โดยที่ตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องมีกันแดด เอาไว้ปกป้องแสงแดดเพื่อไม่ให้มันมากระตุ้นให้เกิดฝ้าเพิ่มเติมด้วย
เตือนนะคะ ใครอยากรักษาฝ้าแล้วไม่ซื้อกันแดดอย่าขายนะคะ จริงไหมไม่ป้องกันเอาแต่รักษาไม่ได้ และอย่าลืมนะคะ ดั้งเดิมของเราใครอยากรักษาฝ้าโปรดถามเขาก่อนว่าตอนนี้เขากำลังรักษาฝ้าด้วยอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าเผื่อเขารักษาฝ้าด้วยยาของคุณหมอตามคลินิกเขาหยุดทันทีไม่ได้ นะคะ หยุดทันทีมาเปลี่ยนเป็นของเราหน้าเขาจะดำปีและเขาจะโทษเรานะคะ เพราะเราจะแนะนำว่าถ้าเขาอยากใช้ของเราและเขาเคยใช้อะไรมาก็ให้เขาหยุดของเขาก่อนอย่างน้อย2อาทิตย์ เพราะถ้าระหว่าง2อาทิตย์ที่หยุดเนี่ยถ้ามันดำจะได้ไม่โทษเราเขาจะรู้ว่ามันเกิดจาก rebound ซึ่งถ้าเกิดเขาใช้เป็นนานๆหน้าเขาจะค่อยๆบางลงบางลงและอันตรายได้นะคะ ดังนั้นมาใช้ของเราเนี่ยปลอดภัยแต่ต้องหยุดของเก่าก่อนงงไหมคะ ไม่งงนะ โอเคค่ะ
ถ้าเขาใช้ของเราอยู่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรใช้ต่อได้เลย
แต่ถ้าใช้ของเราไม่เป็นไรค่ะ เพราะของเราไม่มี rebound อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตัวที่จะมี rebound คือสเตียรอยด์กับไฮโดรควิโนนค่ะ ซึ่งจะเป็นในยาจริงๆที่เขาห้ามขายเป็นเครื่องสำอางค่ะ
หรือบางทีเครื่องสำอางในท้องตลาดที่เราไม่รู้ไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานการผลิต
ที่อย. นานๆก็จะไปจับทีสัก 30-40 ยี่ห้อนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะต่อมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาแรงอีกเช่นกันค่ะคุณหมอ
อันนี้นี่ก็ต้องเรียกว่าเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ทำไมเขาอยากหน้าเรียวนะคะ แล้วมีคนถามว่าเรียวจริงเหรอหมอนะคะหมอก็จะบอกว่ามันจะเรียวนะคะ จากคนที่หน้าเนี่ยหย่อนคล้อยนะคะหรือว่ามีเนื้อตรงนี้เยอะๆ
ค่ะ
ตัวเนี้ย ประกอบกับการนวดที่ถูกต้อง มันจะทำให้ผิวตรงนี้แน่นและกระชับขึ้นนะคะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของคำที่พูดว่าหน้า V shape V shape อะไรนั่นแหละนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้ทำศัลยกรรม
ค่ะ
เราไม่ได้ไปดูดนั่นดูดนี่ เราเอาแบบปลอดภัย เราก็ต้องขยันนวดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นเนื้อซีรั่มนะคะจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแต่ว่าเขาจะมีระยะเวลาพอสำหรับการนวดนะคะซึ่งเป้ก็จะมีท่านวดเอาไว้ให้นะคะตอนแรกเราจะนวดกันที่หน้าผากก่อนยกขึ้นนะคะพอมาข้างๆแล้วก็ยกขึ้นนะคะใต้ตาก็ยกขึ้นข้างก็ยกขึ้นตรงกรามก็ยกขึ้นอย่าลืมตรงคอด้วยนะคะตรงคอแล้วก็ยกขึ้น
หมอว่ามันจำง่ายอ่ะ เพราะพวกเราก็อยากจะรู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่อยากให้มันหย่อนลงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหลักการนวดก็คือดึงยกขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเราดึงสวนลงมาก็เรียบร้อยนะคะ จาก V shape ก็จะกลายเป็น
<laughs>
O shape
ค่ะ
U shape อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> และที่สำคัญเราต้องปั๊มลงมาในปริมาณที่พอเหมาะใช้ผลิตภัณฑ์
มีละหลายคนชอบพูดว่าขี้เกียจ warm ครีมอ่ะ astaxanthin ครีมก็ขี้เกียจ warm
ค่ะ
โหชีวิตเราเนี่ยต้องแลกนะคะ ถ้าอยากจะสวยเนี่ยก็ต้องยอมทนนะ อีแค่ warm ครีมแค่ 2-3 วินาทีนี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรใช่ไหม น่าอยากจะหน้าเรียวสวยกับอีแค่นวดก็ไม่ได้เสียเวลาอะไร อย่างมากก็นาที2นาทีตื่นเช้าขึ้น2นาทีก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
นะคะ แล้วพวกเราก็แนะนำเวลาผู้บริโภคจะซื้อใช้ว่าเครื่องสำอางหรืออาหารเสริมจะดีแค่ไหนเนี่ย มันอยู่ที่ว่าคนใช้ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะคุณหมอคะตอนนี้เรามีนวดเพื่อยกกระชับผิวหน้ามันจะมีนวดอีกแบบหนึ่งที่ใช้ Face Contour Applicator อันนี้นวดเพื่อสลายกระจุกไขมันเขาก็ถามว่าตัวเนี้ยกับ Face Contour สามารถใช้ควบคู่กันได้ไหม
ได้ค่ะหมอบอกเลยว่าพวกเราชอบลืมแนะนำ Face Contour Applicator แต่จริงๆเนี่ยมันคือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งของ Giffarine นะคะ มันผลิตจาก Stainless Steel บริสุทธิ์จริงๆเลยนะคะ ที่เขาใช้กับเครื่องมือแพทย์เลย
ค่ะ
แล้วมีอันเดียวเนี่ยส่งต่อได้ถึงลูกหลานเหลนโหลเลยนะคะ